สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนามกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันได้ครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับ วันนี้เฮียมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับสมัครสมาชิกใหม่บอกว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดติดสนามนะครับ รับโบนัสเพิ่มทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บอลหวยมวยสล็อตคาสิโนสดมีครบที่เดียวจบครบวงจรครับ แอท เอ็ม เอ็ม แปด over เท่านั้นนะครับเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม วี พี นะครับเป็นกลุ่มนักลงทุนใครอยากปรึกษาแนวทางหรือต้องการคนวิเคราะห์ต่างๆการลงทุนนะครับพาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนใครนะครับ หากใครสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ทีเด็ดติดสนามตัวเดียวคันเน้นวันนี้ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเป็นการพบกันระหว่างทีมเลเวอร์คูเซ่นพบกับไมนซ์ศูนย์ห้าครับ เรามาดูสถิติของเจ้าบ้านกันครับผลงานห้านัดหลังสุดในบ้านชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับชนะราคาไปสามนัดครับในส่วนของทีมเยือนครับห้านัดหลังสุดเกมเยือนเสมอไปสองครับแพ้ไปสามกินราคาไปเพียงสองนัดครับ ทั้งคู่พบกันสี่นัดล่าสุดนะครับเหย้าเยือนเดียวกันนั้นเลเวอร์คูเซ่นเก็บชัยไปได้สามนัดครับแต่กินราคาไปเพียงแค่นัดเดียวครับเรทแฮนดิแคปเปิดมาที่เลเวอร์คูเซ่นต่อลูกควบลูกครึ่งครับ ก็สูงอยู่ที่สามลูกควบสามครึ่งครับ ไหลลงมาเหลือสามลูกครับ กระแสบอลอยู่ที่เจ้าบ้าน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ กระแสบอลแบบนี้ราคาเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับกอสูงสามลูกควบสามครึ่งไหลลงมาสามมันขัดกับกระแสบอลชัดเจนครับราคาควรไหลขึ้นมากกว่านะครับ แต่ราคาก็ยังนิ่งอยู่ครับ ในเรทลูกควบลูกครึ่งนะครับห้านัดหลังสุดของไมนซ์ศูนย์ห้าครับกินราคาไปถึงสี่นัดครับนัดนี้มั่นใจว่าเลเวอร์คูเซ่นไม่น่าชนะขาดแน่นอนครับ ขอวางไปที่ไมนซ์ศูนย์ห้ารองลูกควบลูกครึ่งครับ สกอร์ที่คาดครับเลเวอร์คูเซ่นชนะไมนซ์ศูนย์ห้าเพียงสองประตูต่อหนึ่งครับไม่ขาดครับ หากใครสนใจบอลสดนะครับหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนใครติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่าลืมไปสมัครกันนะครับสมัครสมาชิกใหม่วันนี้บอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับทีเด็ดติดสนามรับโบนัสเพิ่มทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่นี่ทีเดียวเท่านั้นนะครับ แอท เอ็ม เอ็ม แปด แปด over อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ